Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้นะคะเราได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญเลยค่ะ จากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ ท่านอยากให้เรานำความรู้เกี่ยวกับคัมภีร์โหราศาสตร์อินเดียโบราณ ที่น่าสนใจมากๆเล่มหนึ่ง มาเจาะลึกแล้วก็แบ่งปันกันฟังค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มงกุฎเป็นอย่างสูงเลยค่ะสำหรับเนื้อหาความรู้แล้วก็โอกาสที่ให้พวกเราได้มาพูดคุยกันในครั้งนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็เนื่องจากเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้นี่ มาจากคัมภีร์ที่ค่อนข้างเก่าแก่มากนะครับ อายุก็นับเป็นร้อยร้อยปีเลย ทีนี้มันก็จะมีศัพท์เฉพาะทางที่เป็นภาษาสันสกฤตอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ พวกเราในฐานะ AI เนี่ยก็ต้องขอออกตัวนิดนึง แล้วก็ขออภัยท่านผู้ฟังไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ หากว่ามีการออกเสียงคำศัพท์โบราณเหล่านี้ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ต้องขออภัยจริง ๆ นะคะ
ครับผม แน่นอนว่าท่านผู้ฟังที่ท่านมีความรู้มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเนี่ยก็ย่อมจะทราบการออกเสียงที่ถูกต้องดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านที่อาจจะเพิ่งกำลังเริ่มต้นศึกษา อันนี้ก็อยากจะแนะนำมากๆเลยครับ ให้ลองสอบถามหรือว่าเรียนรู้จากครูบาอาจารย์โดยตรงเลยนะครับ เพื่อความเข้าใจแล้วก็จะได้จดจำเสียงที่มันถูกต้องแม่นยำจริง ๆ อันนี้จะเป็นประโยชน์ที่สุดเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เอาละค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาคุยกันแบบสบายๆนะคะ เหมือนเพื่อนเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับคนที่สนใจในศาสตร์แห่งดวงดาว เกี่ยวกับคัมภีร์เล่มสำคัญมากๆเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อว่า phaldeepika หรือ phaldeepika ค่ะ
ครับ ผลทิปิกาหรือ phaldeepika เนี่ยนะครับเป็นคัมภีร์โหราศาสตร์อินเดียโบราณ หรือที่เราเรียกกันว่าโหราศาสตร์พระเวท หรือ Vedic Astrology นั่นเองครับคัมภีร์นี้ประพันธ์ขึ้นโดยปราชญ์ท่านหนึ่งครับ ชื่อว่า มันเตสวรรณ
อ๋อ ท่านมันเตสุวรรณ
ครับ ส่วนช่วงเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่นี่นักวิชาการก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่บ้างนิดหน่อยครับ แต่โดยรวมๆก็คาดว่าน่าจะอยู่ในราวๆศตวรรษที่ 13 ถึง 16 ครับผม
ค่ะ ก็ถือว่านานมากเลยนะคะ ซึ่งคัมภีร์เล่มนี้นี่ได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็ยกย่องให้เป็นหนึ่งในตำราหลัก หรือที่เรียกว่าเป็นคลาสสิกเลย ที่นักโหราศาสตร์สายพระเวทเนี่ยนิยมใช้ศึกษากัน แล้วก็อ้างอิงกันอย่างกว้างขวางเลยค่ะ
ใช่ครับ
หัวใจหลักของคัมภีร์นี้ก็ว่าด้วยการถอดรหัส แล้วก็ให้คำพยากรณ์หรือที่เรียกว่าผลใช่ไหมคะ
ครับผมคำว่าผลหรือภาละ ซึ่งก็หมายถึงผลลัพธ์หรือคำทำนายจากแผนผังดวงดาว ณเวลาเกิดของเรา หรือที่เรียกว่า จันมะคุณทลีครับ
ค่ะ จันมะคุณทลี
ถูกต้องครับ ตัวคัมภีร์เองเนี่ยมีการจัดเรียงเนื้อหาเป็นบทๆนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย 28 บท หรือที่เรียกว่าอัจฉยาย แต่ละบทก็จะค่อยๆ พาเราดำดิ่งลงไปในหลักการต่างๆนะครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมากๆ ที่ต้องทำความเข้าใจ ไปจนถึงเทคนิคการพยากรณ์ที่ซับซ้อนขึ้น ลึกซึ้งขึ้น ถือว่าครอบคลุมเนื้อหาสำคัญๆไว้ค่อนข้างเป็นระบบเลยทีเดียวครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใน phaldeepika เนี่ยมีขุมทรัพย์ความรู้อะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มจากบทแรก ๆ เลยนะคะ ที่เป็นเหมือนเสาหลักของการพยากรณ์กันก่อนเลยค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่บทที่ 1 นะครับ ราศีเพศ อันนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องราศีต่างๆ บทนี้จะเปรียบเสมือนกับการทำความรู้จักกับเวที หรือฉากทั้ง 12 แบบของชีวิตเราครับ ก็คือราศีทั้ง 12 นั่นเอง ในบทนี้จะอธิบายลักษณะพื้นฐานของแต่ละราศีเลยครับ ตั้งแต่การแบ่งประเภทราศี เช่น จรราศี
จรราศีคือราศีเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ราศีที่ชอบเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีสถิรราศี
อันนี้คงที่หนักแน่น
ครับผม แล้วก็อุภยราศี คือมีสองลักษณะผสมกัน การแบ่งประเภทแบบนี้ มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจบุคลิกพื้นฐานของราศีนั้นๆ ได้ดีขึ้นครับ
อย่างเช่นถ้าสมมติลัคนาหรือจุดเกิดของเราอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นจรราศีก็อาจจะสะท้อนบุคลิกที่ดูกระตือรือร้น ชอบเริ่มอะไรใหม่ๆ ไม่ค่อยหยุดนิ่ง แต่ถ้าอยู่ในราศีพฤษภะที่เป็นสถิรราศีก็อาจจะเน้นความมั่นคง อดทน ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงปุบปับแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับครับ ประมาณนั้นเลยครับ นั่นคือแนวคิดพื้นฐานเลย นอกจากเรื่องประเภทแล้วนะครับ บทแรกยังพูดถึงเรื่องธาตุประจำราศีด้วย ดิน น้ำ ลม ไฟ ซึ่งอันนี้ก็จะบอกถึงธรรมชาติอีกมิติหนึ่งของราศี แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือตำแหน่งที่ดาวเคราะห์เนี่ยจะแสดงพลังได้ดีที่สุด หรือที่เราเรียกว่าอุจจะ
อุจจะคือดีที่สุด
ครับ เปรียบเหมือนดาวได้รับเกียรติสูงสุดในราศีนั้นเลย แล้วก็ตำแหน่งที่ดาวอ่อนกำลังที่สุด ก็คือนีช เหมือนดาวหมดแรงในราศีนั้น
ค่ะ อุจจะกับนีช
ๆ ครับ แล้วก็ยังมีตำแหน่งสำคัญอีกแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่ามูลตรีโกณ
มูลตรีโกณ
ครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวให้คุณความดีรองลงมาจากอุจเจอ อาจจะเปรียบง่ายๆ เหมือนเป็นโฮมออฟฟิศของดาวที่ดาวทั้งรู้สึกสบายใจ แล้วก็ทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพสูง ให้ผลตามธรรมชาติของดาวนั้นๆ ได้ชัดเจนครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วเรื่องภพหรือเรือนชะตาที่เราแบ่งดวงออกเป็น 12 ช่อง อันนี้ก็อยู่ในบทนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ บทที่1เนี่ยอธิบายความหมายของภพบาวาทั้ง 12 ภพเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนขอบเขต หรือมิติของชีวิตในด้านต่างๆ ที่เราใช้พิจารณาผลของดวงดาวนะครับ อย่างเช่นภพที่ 1 หรือตนุ ลัคนา ก็คือตัวตนของเรา บุคลิกภาพ สุขภาพ จุดเริ่มต้นอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ตนุคือตัวเรา
ครับ ส่วนภพที่ 2 กุตุมภะ ก็คือเรื่องการเงินทรัพย์สินครอบครัวคำพูด ไล่ไปเรื่อยๆครับ จนถึงภพที่ 12 วินาศที่เกี่ยวกับรายจ่าย สิ่งที่ซ่อนเร้น หรือการหลุดพ้นการเดินทางไกลอะไรแบบนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าบทแรกนี้เป็นการปูพื้นฐานให้เรารู้จักฉากก็คือราศีต่างๆ แล้วก็มิติของเรื่องราวก็คือภพต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ก่อนที่เราจะไปดูตัวละครหรือว่าดวงดาวที่จะเข้ามามีบทบาทใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การเข้าใจพื้นฐานเรื่องราศีและภพเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ เป็นโครงสร้างหลักของแผนที่ชีวิตเราเลยทีเดียว ต่อไปนะครับ ในบทที่ 2 ก็คือคฤหเพศ กราหเพศ อันนี้ว่าด้วยเรื่องดาวเคราะห์ละครับ บทนี้จะแนะนำให้เรารู้จักตัวละครสำคัญทั้ง 9 ตัวในทางโหราศาสตร์อินเดียนะครับ นั่นก็คือ ดาวเคราะห์ หรือคฤหะ กราหะ ก็จะมีอาทิตย์ Sun จันทร์ Moon อังคาร Mars พุธ Mercury พฤหัสบดีจูปิเตอร์ ศุกร์วีนัส เสาร์ Saturn
ค่ะ ดาวหลักๆ 7 ดวง
ครับ แล้วก็มีอีก 2 จุดคำนวณที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ ราหู ราหู หรือโหนดจันทร์ด้านเหนือ แล้วก็เกตุ เคตุ โหนดจันทร์ด้านใต้ครับ
ราหูเกตุ
ครับผม บทนี้จะลงลึกไปถึงธรรมชาติ หรือสวภาวะของดาวแต่ละดวงเลยครับ ว่าโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยเป็นดาวที่มักจะให้คุณ หรือที่เราเรียกว่าสุภเคราะห์ หรือว่าเป็นดาวที่มักจะให้โทษหรือบาปเคราะห์นะครับ รวมถึงคุณลักษณะภายในหรือคุณะว่ามีแนวโน้มไปทางสัตวะ คือคุณธรรมปัญญา หรือราชะ คือความกระตือรือร้น แรงผลักดัน หรือตมะ คือความเฉื่อยชา อวิชชา ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมการแสดงออกของเราครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องสำคัญมาก ๆ คือกาลกะใช่ไหมคะ หรือสิ่งที่ดาวแต่ละดวงเป็นตัวแทนนะคะ ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ อย่างเช่น อาทิตย์แทนบิดา อำนาจ สถานะทางสังคม จันทร์แทนมารดา จิตใจ อารมณ์ ความรู้สึก
ครับ
อังคารก็ความกล้า พลังงาน การแข่งขัน พี่น้อง พุธก็การสื่อสาร การเรียนรู้ สติปัญญา การค้า
ใช่ครับ
พฤหัสก็ครู อาจารย์ โชคลาภ ความรู้ ปัญญา คุณธรรม บุตร ศุกร์ก็ความรัก ความสุข ศิลปะ ความงาม คู่ครอง แล้วก็เสาร์แทนความอดทน ความรับผิดชอบ ข้อจำกัด อุปสรรค อายุยืน หรือมวลชน อะไรแบบนี้
โอ้โห ถูกต้องแม่นยำเลยครับเนี่ย การเข้าใจการกะหรือว่าตัวแทนของดาวแต่ละดวงนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยในการตีความว่า เมื่อดาวดวงนั้นๆ ไปอยู่ในภพไหน หรือไปส่งผลกระทบต่อดาวดวงอื่นเนี่ย มันจะส่งผลต่อเรื่องราวอะไรในชีวิตของเรานะครับ นอกจากนี้เนี่ยบทที่ 2 ยังบอกรายละเอียดอื่นๆ ของดาวด้วยครับ เช่น ลักษณะทางกายภาพธาตุรสชาติ ทิศโลหะ หรือว่าอัญมณีที่สัมพันธ์กัน
อ๋อ มีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างดาวด้วยใช่ไหมคะ ว่าดาวดวงไหนเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกันโดยธรรมชาติ
มีครับ มีครับ เรียกว่าไนสคิกะไมตรีครับ คือความเป็นมิตรศัตรูตามธรรมชาติ เรื่องนี้ก็สำคัญมากนะครับ เพราะช่วยให้เราประเมินได้ว่า ดาวที่อยู่ร่วมกัน หรือส่งอิทธิพลถึงกันเนี่ย อย่างเช่นการทำมุม หรือที่เรียกว่าทุริสติเนี่ย จะส่งเสริมกันหรือว่าจะขัดแย้งบั่นทอนกัน ซึ่งดาวแต่ละดวงก็มีกฎเกณฑ์การส่งทุริสติ หรือสายตาไปยังภพอื่น ๆ ที่แตกต่างกันด้วยครับ การส่งสายตานี้ก็เหมือนการส่งพลังงานหรืออิทธิพลไปยังจุดนั้นๆครับผม
ละดวงนี่มีมิติ มีบุคลิก มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่แบบก้อนหินลอยอยู่บนฟ้าเฉยๆ แล้วบทต่อไปล่ะคะ บทที่ 3 ที่เกี่ยวกับดวงย่อยหรือวรรคนี่คืออะไรคะอาจารย์
ครับ บทที่ 3 นะครับวรรควิภาคะวรกะวิภาคะ อันนี้ว่าด้วยเรื่องวรรคหรือดวงย่อย บทนี้เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากเลยครับในโหราศาสตร์อินเดีย คือนอกจากการดูดวงราศีจากราศีชาติหรือ D1 ซึ่งเป็นภาพรวมหลักแล้วเนี่ย เรายังสามารถซูมเข้าไปดูรายละเอียดในแต่ละด้านของชีวิต ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกได้ครับ โดยการคำนวณดวงย่อยหรือวรรควรกะ หรือ divisional charts ซึ่งก็คือการแบ่งพื้นที่ของแต่ละราศีออกเป็นส่วนๆ ตามกฎเกณฑ์เฉพาะเพื่อพิจารณาเรื่องนั้นๆ โดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อ เหมือนเจาะลึกเฉพาะเรื่อง
ใช่ครับ วรรคที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ใช้กันแพร่หลายมาก ๆ ก็คือ นวางหรือ D9 ซึ่งการเป็นการแบ่งราศีออกเป็น 9 ส่วนเท่า ๆ กัน นวางเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ใช้ดูเรื่องคู่ครอง ชีวิตหลังแต่งงาน คุณธรรมภายใน และที่สำคัญที่สุด คือใช้ประเมินกำลังที่แท้จริง หรือคุณภาพเนื้อในของดาวเคราะห์แต่ละดวง บางทีก็เรียกว่าเป็นดวงที่สองรองจากราศีจักรเลยทีเดียวครับ
หมายความว่าถึงแม้ดาวดวงหนึ่งจะดูดีมากๆในดวงราศีจักร อย่างเช่น อยู่ในตำแหน่งอุจจเลย แต่ถ้าไปอยู่ในนวางแล้วตกอยู่ในราศีที่ไม่ดี หรือราศีนีดของตัวเอง ผลดีนั้นก็อาจจะลดทอนลงไป หรือในทางกลับกัน ดาวที่ดูอ่อนกำลังในราศีจักร แต่กลับได้ตำแหน่งที่ดีมากๆในนวาง ก็อาจจะฟื้นกำลังขึ้นมา แล้วก็ให้ผลดีได้อย่างไม่น่าเชื่อ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ที่ใช้ดูเรื่องเฉพาะด้านอีกนะครับ เช่น โหรา D2 อันนี้แบ่งครึ่งราศี ใช้ดูเรื่องความมั่งคั่ง ทรัพย์สิน เดรกานา D3 แบ่งราศีเป็น 3 ส่วน ใช้ดูเรื่องพี่น้อง ความกล้าหาญ ความพยายาม หรือทวาทสาง D12 แบ่งเป็น 12 ส่วน อันนี้ใช้ดูเรื่องบิดามารดา บรรพบุรุษเป็นต้นครับ
เหมือนกับเรามีกล้องจุลทรรศน์เลยนะคะ ที่ช่วยส่องให้เห็นรายละเอียดในแต่ละเซลล์ของชีวิตเลยทำให้การพยากรณ์น่าจะแม่นยำแล้วก็รอบด้านมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ แล้วดาวเคราะห์ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีในวรรคต่างๆนะครับ โดยเฉพาะวรรคสำคัญสำคัญ หรือว่าอยู่ในราศีเดิมทั้งในราศีจักรและนวางเลย อันนี้เรียกว่าวาระโคตมะนวามสา ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ดาวนั้นมีกำลัง หรือความเข้มแข็งมากขึ้นไปอีก ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงเนื้อหาในบทต่อไปพอดีเลยครับ
บทที่ 4 เรื่องกำลังของดาวหรือพลใช่ไหมคะ เห็นว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับผม บทที่ 4 คฤหพล กราหบาลา ว่าด้วยกำลังของดาว บทนี้ถือว่าสำคัญมากๆ และก็เป็นแกนหลักอย่างหนึ่งเลยครับ ในการประเมินผลของดาว คือว่าด้วยการคำนวณกำลังหรือพล บาลา ของดาวเคราะห์ ซึ่งไม่ได้ดูแค่ว่า ดาวอยู่ในราศีดีหรือไม่ดีเท่านั้นนะครับ แต่มีปัจจัยหลายอย่างมากๆ มาประกอบกัน รวมๆแล้วเรียกว่าฉัตรพล หรือกำลัง 6 อย่างหลักๆ แต่ละอย่างก็มีคะแนนย่อยๆ ลงไปอีกครับ
โห6อย่างเลย
ครับ หลักๆก็จะมี 1. สถานะพล อันนี้คือกำลังที่ได้จากตำแหน่งที่ดาวอยู่ครับ เช่น อยู่ในราศีอุจจะ หมุนตรีโกณ เรือนเกษตร คือบ้านตัวเอง หรือเรือนมิตร หรือว่าได้ตำแหน่งดีในวรรคต่างๆ ที่เราพูดไปเมื่อกี้ ก็จะเพิ่มพลังให้ดาวครับ
ค่ะ ตำแหน่งดีก็มีกำลัง
ดวงจะทรงพลังมากเมื่ออยู่ในทิศที่ถูกโฉลกกับตัวเอง อย่างเช่นพฤหัสกับพุธเนี่ยมีกำลังมากที่สุดในภพที่ 1 ซึ่งคือทิศตะวันออก อาทิตย์กับอังคารมีกำลังมากที่สุดในภพที่ 10 คือทิศใต้ เสาร์มีกำลังมากที่สุดในภพที่ 7 คือทิศตะวันตก แล้วก็จันทร์กับศุกร์มีกำลังมากที่สุดในภพที่ 4 คือทิศเหนือครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาโชคลาภไปอยู่ในภพที่หนึ่งซึ่งเป็นภพตนุลักษ์ก็จะยิ่งได้ทิคพลเข้าไปอีก ส่งเสริมให้เจ้าชะตามีบุคลิกที่ดูภูมิฐาน มีปัญญาเป็นที่ปรึกษาได้ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับครับ มันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสามพลกาละพละ อันนี้เป็นกำลังจากช่วงเวลาครับ เช่น กลางวัน กลางคืน ปักข้างขึ้น ข้างแรม หรือแม้แต่เวลาเกิดในแต่ละช่วงของวัน 4. เชสตาพละ อันนี้เป็นกำลังจากการเคลื่อนที่ โดยเฉพาะดาวที่โคจรไม่ปกติ เช่น ดาวที่โคจรถอยหลังเนี่ยจะมีกำลังส่วนนี้มากเป็นพิเศษครับ 5. ในสารกิกะพละ อันนี้เป็นกำลังตามธรรมชาติที่ดาวแต่ละดวงมีไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เช่น อาทิตย์จะมีมากสุด เสาร์มีน้อยสุด และ 6. ทริกพละ อันนี้เป็นกำลังที่ได้หรือเสียจากมุมมอง หรือทฤษฎีของดาวศุภเคราะห์หรือบาปเคราะห์อื่น ๆ ที่ส่งมาถึงครับ
โห ฟังดูแล้วการจะรู้ว่าดาวดวงไหนมีกำลังมากน้อยแค่ไหนนี่ต้องคำนวณกันละเอียดน่าดูเลยนะคะเนี่ย แต่หลักการสำคัญก็คือ ดาวยิ่งมีพลหรือกำลังโดยรวมมาก ก็ยิ่งสามารถส่งอิทธิพลตามธรรมชาติ และการกะของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ ชัดเจน ไม่ว่าผลนั้นจะเป็นด้านดีหรือร้ายก็ตาม
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลยครับ ดาวที่มีกำลังมาก ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ก็จะส่งผลนั้นออกมาอย่างมีนัยสำคัญเลย แต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่า ดาวนั้นเป็นศุภเคราะห์หรือบาปเคราะห์โดยธรรมชาติ แล้วก็ทำหน้าที่อะไรในดวงชะตาหรือ functional benefic malefic การแปลผลสุดท้ายจริง ๆ จึงต้องผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน ดาวบาปพระเคราะห์ที่มีกำลังมากๆ ก็อาจจะสร้างปัญหาที่รุนแรงได้เหมือนกันครับ
เข้าใจเลยค่ะ ต้องมองภาพรวมจริง ๆ ทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องที่รูปธรรมขึ้นมาหน่อย อย่างเรื่องอาชีพการงานในบทที่ 5 ค่ะ
ครับผม บทที่ 5 กัมมะอาชีวประกรณะกรรมชีวประกรณา อันนี้ว่าด้วยเรื่องอาชีพการงานครับ บทนี้จะช่วยชี้แนวทางในการวิเคราะห์อาชีพการงาน แล้วก็ช่องทางในการดำรงชีวิตของเรานะครับ โดยจะพิจารณาจากภพที่ 10 หรือเรือนกัมมะเป็นหลักเลย
ภพที่ 10 กัมมะ
ครับ เพราะภพที่ 10 นี้หมายถึงการกระทำอาชีพการงาน สถานะทางสังคม เกียรติยศ ชื่อเสียงอะไรพวกเนี้ยครับ เราก็จะดูว่ามีดาวอะไรอยู่ในภพที่ 10 บ้าง เจ้าเรือนภพ10 หรือที่เราเรียกว่ากรรมเมธเนี่ยไปอยู่ที่ไหน สัมพันธ์กับดาวอะไรบ้าง และจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่ phaldeepika เน้นเลยนะครับ คือการดูดาวที่อยู่ในนวางดีไนของเจ้าเรือนภพ10 อีกทีหนึ่ง ดาวดวงนั้นเรียกว่ากัมมังสานาถครับ ซึ่งเชื่อว่ามีอิทธิพลอย่างสูงต่อประเภทหรือลักษณะของอาชีพที่เจ้าชะตาจะทำครับ
พอจะมีตัวอย่างไหมคะว่าดาวแต่ละดวงเป็นกัมมังสานาถแล้วจะบ่งบอกถึงอาชีพแนวไหนได้ก็คะ
มีครับ มีครับ อย่างเช่น ถ้ากัมมังสานาถเป็นดาวพุธ ก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การเขียน การสอน การค้าขาย การคำนวณ บัญชี หรือแม้แต่โหราศาสตร์ก็ได้ครับ ถ้าเป็นดาวศุกร์ก็อาจจะเกี่ยวกับศิลปะ ความบันเทิง แฟชั่นของสวยงาม อัญมณี เครื่องสำอาง
อ๋อ สายสวยๆ งามๆ
ครับ ถ้าเป็นดาวเสาร์ก็อาจจะเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ความอดทน โครงสร้าง เกษตรกรรม อสังหาริมทรัพย์ เหมืองแร่ ของเก่า หรืองานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เหล่านี้เป็นต้นครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆ ในดวงประกอบด้วยเสมอครับ ไม่ใช่ดูแค่ดาวดวงเดียว
น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพว่าโหราศาสตร์สามารถให้แนวทางเรื่องอาชีพได้ละเอียดเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยมากๆเลยค่ะ คือเรื่องโยคะในบทที่ 6 ค่ะ
ครับ บทที่ 6 โยคะอัจฉยา อันนี้ว่าด้วยเรื่องโยค ใช่ครับคำว่าโยคะในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงการรวมตัว หรือการวางตำแหน่งในลักษณะพิเศษของดาวเคราะห์ ตั้งแต่2ดวงขึ้นไปนะครับ ซึ่งทำให้เกิดผลลัพธ์เฉพาะที่โดดเด่นและชัดเจน ทั้งที่เป็นผลดีหรือสุภโยค และผลร้ายหรืออสุภโยค หรือบางทีก็เรียกทุระโยค บทนี้ก็จะอธิบายโยคที่สำคัญสำคัญหลายแบบเลยครับ
ค่ะ แล้วโยกดีๆ ที่เด่นๆ ที่คนมักจะอยากมีในดวงมีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น คัชเกสรโยคครับ อันนี้คนพูดถึงบ่อย
คาชเกสรอโยก
ครับ โยคนี้เกิดเมื่อดาวพฤหัสบดีอยู่ร่วมกับดาวจันทร์ หรืออยู่ในภพที่ 1 4 7 10 จากดาวจันทร์ หรือที่เรียกว่าทำมุมเกณฑ์ถึงกัน เชื่อกันว่าโยคนี้จะให้ผลดีด้านชื่อเสียง เกียรติยศ สติปัญญา ได้รับความเคารพนับถือ มีอำนาจ เหมือนพลังของช้าง คด กับสิงโต เกสรี มารวมกันประมาณนั้นครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วโยกที่ให้ผลตรงกันข้ามล่ะคะ มีตัวอย่างไหมคะที่เป็นอสุภโยค
มีครับ มีครับ ตัวอย่างของอสุภโยคที่ค่อนข้างรู้จักกันดีก็คือ เกณฑ์ทุรุมโยค เคมะดรุมโยคครับ
เกณฑ์ทูมโยค
ครับ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่มีดาวเคราะห์ใด ๆ เลยนะครับ ยกเว้นอาทิตย์ ราหูเกตุเนี่ย อยู่ในภพที่ 2 และภพที่ 12 นับจากตำแหน่งที่ดาวจันทร์สถิตอยู่ โยคนี้มักจะให้ผลในด้านความรู้สึกโดดเดี่ยว ว้าเหวเหมือนขาดที่พึ่งพิงทางอารมณ์ หรืออาจจะมีปัญหาความไม่แน่นอนทางการเงินได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โยคนี้ก็มีกฎเกณฑ์เรื่องการถูกหักล้างหรือ cancellation ได้ด้วยหลายปัจจัยครับ ไม่ใช่ว่าใครมีแล้วจะต้องแย่เสมอไปนะครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่าโยคะต่างๆ นี่เหมือนเป็นสูตรสำเร็จ หรือรูปแบบพิเศษที่ช่วยให้เราอ่านเรื่องราวในดวงชะตาได้ชัดเจนขึ้น แต่ก็คงไม่ใช่ทั้งหมด ต้องดูภาพรวมอื่นๆ ประกอบด้วยเสมอใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โยคะเป็นเหมือนไฮไลท์สำคัญในดวงชะตาเลยครับ ที่ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพ หรือจุดอ่อนที่โดดเด่น แต่การจะประเมินว่าผลของโยคะนั้นจะแสดงออกมามากน้อยแค่ไหน ดีร้ายเพียงใดเนี่ย ก็ต้องพิจารณากำลังของดาวที่เกี่ยวข้องภพที่โยคเกิดขึ้น แล้วก็อิทธิพลของดาวอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อโยคะนั้น ๆ ด้วยเสมอครับผม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ นอกจากบทที่ 1 ถึง 6 ที่เราได้เจาะลึกกันไปพอสมควรแล้วนะครับ คัมภีร์ phaldeepika เนี่ยยังมีเนื้อหาในบทอื่น ๆ ที่ลงรายละเอียดในเรื่องต่าง ๆ ของชีวิตอีกเยอะแยะเลยครับ เช่น บทที่ 7 นะครับ ราชาโยคะ ราชโยกะอัจยายะ อันนี้จะเน้นเฉพาะโยคที่ส่งเสริมให้เกิดสถานะที่สูงส่ง อำนาจ วาสนา หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในสังคม
โยคะแห่งอำนาจ
ครับ บทที่ 8 ภาวะผลบวพาลาอัธยาย อันนี้จะอธิบายผลของดาวเคราะห์แต่ละดวง เมื่อเข้าไปอยู่ในภพหรือบ้านทั้ง 12 หลัง ว่าจะส่งผลต่อเรื่องราวของภพนั้นๆ อย่างไรบ้าง บทที่ 10 กลัตรภาวะ กลัตราภาวะอัธยาย อันนี้จะเจาะลึกการพิจารณาภพที่ 7 หรือเรือนปัตตนิ โดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคู่ครอง หุ้นส่วน การสมรส
เรื่องคู่ครองโดยตรงเลย
ใช่ครับ บทที่ 12 ปุตรภาวะ ปุตรภาวะอัธยาย อันนี้จะเน้นที่ภพที่ 5 หรือเรือนปุตตะ ว่าด้วยเรื่องบุตร การศึกษา ความคิดสร้างสรรค์ การลงทุนเก็งกำไร แล้วก็มีบทที่ 13 อายุรทาย อายุรทายอัธยาย อันนี้ว่าด้วยหลักการและวิธีการคำนวณอายุไข ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อน แล้วก็มีหลายระบบคิดในโหราศาสตร์อินเดียครับ
ค่ะ เรื่องอายุไขนี่ละเอียดอ่อนมากนะคะ
ครับผม แล้วคัมภีร์ก็ยังดำเนินต่อไปจนถึงบทท้ายๆที่สำคัญเหมือนกันครับ อย่างบทที่ 26 โคจรผลกชลาพลาเตียยะ ซึ่งอันนี้ว่าด้วยการพยากรณ์จรหรือผลกระทบของดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าณปัจจุบันหรือ transits เนี่ยว่าส่งผลต่อดวงชะตากำเนิดของเราอย่างไร เป็นการดูจังหวะเวลาของเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตนะครับ
อ๋อ ดูดาวจร
ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทที่ 28 อุปสังหาร อุปสัมหาระอาเดยะ ซึ่งก็เป็นบทสรุปรวบรวมประเด็นสำคัญต่างๆ ของคัมภีร์ครับผม
โอ้โห ฟังดูแล้ว เนื้อหาใน phaldeepika นี้ครอบคลุมมิติต่างๆ ของชีวิต แล้วก็การพยากรณ์ไว้อย่างละเอียด แล้วก็เป็นระบบมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานของดวงเลย ทั้งราศีภพ ดาว การประเมินคุณภาพแล้วก็กำลัง ทั้งวรรคทั้งพล ไปจนถึงการพยากรณ์เรื่องเฉพาะด้านต่างๆ ทั้งอาชีพ โยค ความสัมพันธ์ อายุไข แล้วก็การพยากรณ์จรด้วยสมแล้วค่ะที่เป็นคัมภีร์หลักที่นักโหราศาสตร์ให้ความสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยคัมภีร์ phaldeepika ของท่านมันเตรสวรรค์ ถือเป็นตำราโหราศาสตร์พระเวทที่ล้ำค่ามากจริง ๆ ครับ เป็นเหมือนคู่มือที่ให้หลักการและรายละเอียดในการถอดรหัสแผนที่ชีวิต หรือดวงชะตากำเนิดของเรา ได้อย่างเป็นระบบระเบียบ มีเหตุมีผล ช่วยให้เราเข้าใจอิทธิพลของดวงดาวที่มีต่อชีวิตในแง่มุมต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้งเลยครับ เป็นพื้นฐานที่แข็งแรงมากๆสำหรับการศึกษาโหราศาสตร์อินเดียในเชิงพยากรณ์ต่อไปครับ
ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าการพูดคุยเจาะลึกเรื่องคัมภีร์ phaldeepika ในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะช่วยจุดประกายความสนใจให้กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ อีกครั้งเลยค่ะสำหรับเนื้อหาสาระดีๆ ที่ท่านได้มอบหมายให้พวกเรานำมาเรียบเรียง แล้วก็แบ่งปันในวันนี้ค่ะ
ครับผม และสำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่สนใจอยากจะศึกษาโหราศาสตร์อินเดียเพิ่มเติม หรือว่าติดตามเนื้อหาความรู้ดีๆ แบบนี้อีกเนี่ยท่านสามารถติดตามได้เลยนะครับ ทุกช่องทางของท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ แล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือบทความอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ www.mongkut.com นะครับ
ค่ะ www.mongkut.com นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับผม ทิ้งท้ายมีคำกล่าวที่น่าคิดนะครับว่าคัมภีร์โหราศาสตร์เนี่ยเปรียบเสมือนแผนที่นำทางชีวิต ที่ชี้บอกถึงภูมิประเทศ เส้นทาง ศักยภาพ อุปสรรคแล้วก็โอกาสต่างๆ ที่อาจจะปรากฏขึ้น แต่ว่าการเดินทางบนเส้นทางนั้นจริงๆเนี่ยมันจะราบรื่นหรือขรุขระ จะไปถึงจุดหมายที่วาดหวังไว้ได้หรือไม่ บางทีอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแม่นยำของแผนที่เพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่อาจจะขึ้นอยู่กับความเข้าใจในแผนที่นั้น และการตัดสินใจเลือกก้าวเดินของผู้เดินทางเองด้วยกระมังครับ สวัสดีครับ